โยแล้วก็กดติดตามช่อง Fig Gamer XD ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณกดติดตามแล้วคุณก็ไปดูคลิปเลยนะครับ ไป โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ
เอา
วันนี้อยู่กับผม
เอาตาย
Fig Gamer XD และ Gamer Frame XD นะครับไม่ได้พูดมันเสียงเฟรมเน่าเน่าเน่าโอเค
เกมว่าเป็น XD นะครับ
ไม่เป็นไร
นะครับ
โอเคผมรอรอบอยู่นะครับ
เออ คุณฟิกครับ
ผมแพ้รอบนี้ผมกากอย่างน่าสมเพช <laughs> วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยครับ ผมใช้ OBS นะครับ ผมไม่รู้ผมจะใช้ OBS ทำไมนะครับ เพราะว่ามันผมต้องแบบเพิ่มตั้งค่าเสียงให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้มีเสียงGamer Frame คุณ Gamer Frame เข้ามาด้วยนะครับ
ดีเวียชั่วได้ไหม
อะไรนะ
เรื่องนี้ได้ไหมดีเวียชั่ว
โอเค เอา God vs Evil นี่แหละ
เออ
เอา Good vs Evil อ่ะ
เข้าไป คุณฟิกกันไหนนะ
Good vs Evil เขาจะได้กลายเป็น
คุณฟิกกันไหน
Good เขากลายเป็น Evil
อ้าวกูดสวัสดี
เขาเป็น Evil เขาจะ
เวลาค่ะเข้าไปมันตกลาวาได้ไหม
มันตกลาวาได้ อ่ะไปนะครับ เมาส์พี่รุ่นอะไรนะครับ
เมาส์
ไม่ต้องไปสนนะครับ เมาส์ผมอ่ะมันเท่อยู่แล้วไง
ไหน
เมาส์ผมรุ่นที่สนใจ
โอ้
ตาย
ก็จะกด skill กด skill ไม่ทัน
นายใช้ skill อะไร
แล้วตอนนี้ผมก็ทำการอัดคลิปอยู่ด้วยนะฉัน ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ผมนั้นจะไม่มีคอนเทนต์ลงนะครับ
ผมก็กลัวเหมือนกันครับ ช่องจะล่มสลายแล้วครับตอนนี้
<laughs> จะจุดสลายก็สุดอะ คืออะไรวะจะจุดสลาย
ยังทันอยู่นะครับ ยังทันอยู่นะครับอ้า ขอโทษนะครับ
<laughs> ตาย
เสียงมันดังหน่อยนะครับ
<laughs>
อาจจะมีเสียงแบบทูมัสกือ
เออ เดี๋ยววันนี้ครับคุณมาเปิดคลิปของผมก่อนนะครับคุณฟิก
กันมากนะครับ คลิปนี้ผมมาแปะเพราะว่าผมอารมณ์ดีอะไร
คุณฟิกครับ คุณฟิกคุณมาเปิดคลิปของผมก่อน
อะไรครับ อ่ะ
เออมาเต้นกับผมก่อน โอเคนะครับคุณ ฟิกนั่นก็คือคุณอายุโอเคนั่นนะครับผม
Are you okay นะครับ Are you okay บอโอเคบอแต่แล้วแต่แต่แต่
โอ้ ผมที่กระโดดตรงนี้นะครับ เออ เดเดเด
แต่แต่
เด เดเด
เขาเลือกก่อน คลิก แคป ท่านี้กากว่ะ ท่านั้นแหละเท่ โอเคนะครับ โอเค Angel Team win ไปแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับนิดนึง
อย่าสนุกมือ นะครับ
อาจจะยาวหน่อยนะ
วันนี้เราจะมาเล่นคลาสสิกกันเลยนะครับผมหมดแบบอะไรดี
เอาคลาสสิกก็ได้ มาเราต้องสู้กันตัวต่อตัวแล้ว
มันไม่มีคลาสสิก อัดในห้องคนเดียวเนี่ย
ทำไมอะเขาอยู่ห้องนั่งเล่นน่ะทำไมได้ โอเค มีคนชนะได้อู้วู้1095นะครับ อาจจะมีเสียงน้อยซี่
มันคือนก เสียงอีโนยสี
Jungle
คลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิกเออคลาสสิกดีกว่า มากันเลยนะครับ
เล่นดูง่าย บอกเลยว่าผมเกลียดคนว่า impossible ได้โคตรเยอะเลยนะ
Impossible คืออะไร นายใช้ skill อะไร เฮ้ย
ไอตัวเอ้ย
โอ้ ตายด้วย A B C X
ไม่ได้โปรแกรมอ่ะ
ตายได้ไง
มันตายมันไม่ได้ตายเพราะอะไรครับมันตายเพราะโปรแกรมอัดผมนะครับมันตัดนะครับผม <laughs> ตายเพราะโปรแกรมอัดนะครับ
โอ้ก็ รู้ดีนะครับใครไม่มีเงินใช้โปรแกรมอ่านนั้นก็น่าจะเป็นแบบนั้นกันทุกคนนะ
ใช่ครับ
ผมก็เป็นนะ เออ ผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ผมไม่ใช้
ว่าไปแต่ว่าโอแคมก็เป็นนะ
โอแคมเป็นเหรอ เขาปรับเวลาขึ้นได้นะ
เออโอเค มันต้องซื้อไม่ใช่เหรอ
แต่เขาปรับขึ้นไปแล้วอ่ะ
ก็ยังลองปรับเกิน10 นาทีเลย ว่าครับเพราะผมน่าจะอัดคลิปเกิน10 นาทีตลอดเลยนะครับ
<laughs> ได้บูทไมค์ตัวเองทำไม แบบ
พอผมจะ พูดใหม่ตัวเองนะครับ
มันแบบ ถ้าคุณไม่กดติดตามหมาตัวนี้จะระเบิด
ใช่ครับผมขึ้นภาพเลยครับผม พลังการตัดต่อด้วยนะครับผมตูมระเบิดแล้ว
โอ้พนักงานตัดต่อนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับเมื่อกี้หมายังไม่ระเบิด
โอเคนะครับผมแต่ว่าตอนโอเคนะครับตอนนี้ครับขึ้นภาพหมาก่อนนะครับปุ๊บปุ๊บแปะ
ครับ
โอเคก็น่าจะจบไปแล้วนะครับกับภาพหมานะฮะ
นะครับพลังงานตัดต่อผมในอนาคตน่าจะรู้นะครับแต่
ใช
ผมในอดีตตอนนี้ก็คือผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมาจากไหน
่ ตาย
ไม่รู้ด้วยซ้ำนะ โอ OBS อัดไป6 นาทีแล้วเหรอ อาจจะเห็นหน้าเดสก์ท็อปผมเป็นไอ้นี่นะครับหมาดอสนะก็อย่าไปมอง
แชร์หน้าจอหน่อยนะครับผมคุณฟิกรบกวนแชร์หน้าจอนะครับผม
แชร์หน้าจอทำไมครับ
ผมอยากแชร์นะผมอยากให้คุณแชร์
โอ้ไม่เหลือ
เดี๋ยวคอมไปใช่ไหมเดี๋ยวคอมเสียใช่ไหม
เดี๋ยวคอมไปคอม หูฟังเขาด้วย โอเค
<laughs>
ตอนนี้เกม
โอเคนะผมวันนี้นะผมจะพูดไปนะ
บูทไมค์แบบสุดอะ ผมบูทไมค์นะครับ
โอ้โหเอาไป
ผมบูทไมค์
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ3
ตอนนี้
เกมไปเลยครับเปลี่ยนไปเป็นเล่น Murder ไหม
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อัดเล่น Murder นะครับผมจะไปเล่น Murder กับคุณเฟรมก่อนนะครับแล้วตอนนี้ผมจะเล่นตานี้ให้จบก่อนนะครับ โอ้ my god
ผมแล้วคุณฟิกนะก็จะอัด Murder นะในคลิปเดียวกันนะเพราะว่าคุณฟิกไม่เคยอัด2คลิปคุณฟิกไม่เคยอัด2 map ในคลิปเดียวใช่ไหมครับผมรู้
ใช่ครับผมไม่ใช่แนวนั้นก็ ของค่ายของมัน
เอา
แล้วสามารถ
ตามใจนะผมอยากเล่นอะไรนะผมก็ทำการตัดไปให้เลยนะผมอยากเล่นอะไรผมก็ทำการเปลี่ยนแบบเดี๋ยวนั้นนะฮะผม
ถ้าเป็นผมนะผมอัดคลิป2 อันแล้วทำงานแล้วก็ตูดดำๆกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมแพ้แล้วนะครับแพ้ราบคาบซะด้วยและ
แล้วใครมันเป็นคนไทยแล้วไอ้มันนอนทำไมวะเนี่ย
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก่อน
ไอ้คนเนี้ยมันนอนทำไมวะ เฮ้ย
ฝากกดติดตามไลค์แชร์กันด้วยนะครับ
อ๋อนะครับ
ก็กดกระดิ่งดองดองเย็ดเย็ดกันด้วยนะครับขอมีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับ
การติดตาม